นี่คุณผู้ชมครับน้องคนนี้พับรูปดาวมาให้ผม 540 รูปดาว เพื่อแลกกับ 250 Robux แต่เดี๋ยวผมเซอร์ไพรส์นะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมขอจอคนละ2ทีเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาใส่แว่นเลยน่าจะปวดขมับน่าดู เรื่องราวมาเริ่มต้นนะครับผมเมื่อวันอังคารน้องคนนี้ทักผมมาครับสวัสดีค่ะหนูจะพับดาวกระดาษจากกระดาษอันนี้ที่หนูสั่งมา แล้วก็เป็นรูปดาวอันนี้นะครับผมใครอยากสั่งนะครับนี่เลยนะครับปักตะกร้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับดาวกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ จ้า
ก็คือเสร็จไปแล้ว3สี สีแดง สีส้ม สีเหลือง ก็เหลืออีก4สีที่ยังพับไม่เสร็จ ก็จะต้องมาพับต่อ ก็คือได้เยอะมาก
ครับ ไม่ให้พี่ดูเหรอ
ก็เอามาให้แค่ดูแค่นี้ก่อน
โอเคให้ดูแค่นี้โอเคโอเค
แค่นี้ก็ใช้ไปแล้วอะ 10 กว่านาที
น้องก็ได้ยินนะเนี่ย
ก็จะเป็นสีเขียว ตอนนี้พับมา 2ดวง
ตอนนี้กำลังพับสีเขียวอยู่
3 ดวงแล้วก็คือผ่านไปครึ่งนึงอย่างที่บอกพี่วินไปแล้วนะคะ เริ่มเลย6ดวง ต่อ มันบุบอะได้ไหมอะนับไหมอะแต่อีกด้านยังเป็นดาวอยู่นะ
นับหมดแหละ
นับสิพี่ขอร้องละ
พี่ใจดีไงแล้วก็เสร็จมาแล้วนะครับผมทั้งหมด540ดวงนะครับได้เป็นรูปนี้มาแชทโอ้โหเยอะไหมครับนี่จะถ่ายตอนนั่งพับด้วยนี่น่าจะสนุกน่าดูใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมมี live stream ในช่อง winrocker ด้วยนะแชทถ้าอยากเข้ามาดูผมนั่งเล่นเกมแจก Robux แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดผมไลฟ์สดนะจ๊ะสำหรับน้องฟอนต์นะจ๊ะรับไปเลยพี่ให้หนูเลย500 Robux เนื่องจากพับมา500กว่าดวงเอาไปเลย500ยินดีด้วยนะครับแล้วใครที่อยากเป็นผู้โชคดีนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยติดตามแล้วเจอกันใน live stream ครับ